โอเค กลับมาจากงานศพทันพอดีนะครับ มานะครับ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์สอง พิษณุโลกลพบุรีนะครับ อ่า กลับมาจากงานศพทันพอดีนะครับ นะ หนึ่งสองห้าหก เอส อาร์ ที คันนำ นี่นะครับ วันนี้พิเศษนะฮะ ถ่ายรถไฟทั้งวันเลย ตั้งแต่ สองศูนย์สอง นะครับ ถึง สอง ขบวนสุดท้ายคือที่จะถ่ายนะฮะคือ หนึ่งศูนย์เก้า และ สี่ศูนย์แปด นั่นเอง
ผู้โดยสารที่ใช้ความเร็วบนรถที่สถานีชุมแสงขบวนในขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมาจากรถให้เป็นเรียบร้อย
อ่า นี่นะฮะ โอเค นี่เป็นในส่วนของ
ขบวนรถที่
รถท้องถิ่นสี่ศูนย์สอง
ได้ ขบวนรถที่รอบขบวนที่สี่ศูนย์สอง
พิษณุโลก ลพบุรีนะครับ
ที่ทำเนียบสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางลพบุรี
อ่า
ผู้โดยสารที่โปรดตรวจสอบที่ความโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านที่บนรถให้เรียบร้อยค่ะ
นี่นะฮะ ตามเวลานะครับ อ่า รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง วันนี้จัดให้ทั้งวันเลยฮะรถไฟ ถือว่าเป็นการ
ขบวนรถที่
วันต้อนรับ
รับ แสง
วันตรุษจีนนะครับ
ที่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี
อ่า
บางปะกง
เมื่อวานก็เป็นวันไหว้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเที่ยว
และนครสวรรค์ที่สถานีต่อไปตามลำดับ
ตามเวลานะครับ สุดยอดไปเลย